ความเป็นอยู่คือสภาพจริงในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเข้าใจว่าธรรมชาติของแต่ละอย่างอยู่บนพื้นฐานของสัจธรรมความจริง นั่นคือการบังคับบัญชาไม่ได้ ทุกสิ่งเขาก็มีเหตุมีปัจจัยของเขามา เราก็มีเหตุมีปัจจัยของเรามา ที่เราทำเกี่ยวเนื่องกับเรา อิงอาศัยกันไป เราจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ตามความเป็นจริง และต้องอยู่แบบไม่เป็นทุกข์ นั่นก็คือการลดความคาดหวัง อย่าไปสร้างเงื่อนไข อย่าไปทุกข์เพราะอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะต้องได้มีอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เราออกแบบเอาไว้ เราจงเข้าใจธรรมชาติแบบไม่ปรุงแต่ง แบบคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ เพราะสิ่งนั้นเราใช้คำว่าเราเข้าไปเป็น center นั่นคืออัตตา ถอดถอนอัตตาไปเรื่อยๆ แม้ตั้งใจมากเกินไป ความคาดหวังก็เกิดขึ้นมาอีก มันก็กลายเป็นอัตตาอีก แม้อัตตาในการปฏิบัติก็ตาม ลดและปล่อยแบบธรรมชาติ คลายออกแบบไม่มีกฎกำหนดกฎเกณฑ์ กลับมาสู่ธรรมชาติเดิม ก็ต้องคลายออก คลายออกแบบนี้ไปเรื่อยๆ และเราจะสุขสบายขึ้นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ